ทุกคนเคยเบื่อกันไหมครับ เวลาที่เราจะอัพอ่าเรียนรู้อะไรสักอย่างเนี่ย ของครบหมดแล้วแต่ว่า เหรียญหอยของเราดันมีไม่พอซะได้นะครับผมเหรียญหอยของเราเนี่ย เวลาจะซื้อของอะไรสักอย่างในร้านค้ามันก็ไม่พอนะครับเหรียญนี้นะครับผม ซึ่ง มันมีวิธีหาได้ซึ่ง ทุกคนก็ สามารถทำได้ง่ายๆนะครับผมในหนึ่งวันนะครับ เวลาเราทำ quest มานะครับผม มันก็สามารถอ่าได้ ได้ที่ร่อนทองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมีของอ่าอัปเกรดบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับก็คือเสาตัวนี้นะครับ อัปเกรดบ้านแล้วก็มาตั้งนะครับผม ก็ทุกคนก็สงสัยว่าเจ้าพวกนี้ craft แล้วได้อะไรนะครับ มันก็คือที่ craft เหรียญหอยของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวที่โชว์อยู่เนี่ยนะครับ กับเปลือกหอยนะครับ เอามา craft นะครับ มันก็จะทำให้เราได้เหรียญหอยมานะครับ นี่ได้มา ห้าร้อยนะครับ ก็คือใช้ไอ้ รูปไอ้ตัวที่เป็นรูปเกือกม้านั่นนะครับ ที่ได้จาก quest ต่างๆนะครับ quest หมู่บ้านนะครับ เขาก็จะให้มานะ ซึ่งมันก็มีวิธีการหาด้วยนะครับ ซึ่งเปลือกหอยเนี่ยมันหาง่ายๆอยู่แล้วครับ เก็บพวกโคลนพวกอะไรก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ วิธีก็คือใช้ที่ร่อนทองหานะครับผมสำหรับไอ้เจ้า ที่เป็นรูปเกือกม้าสำหรับใครที่ไม่มีเนาะ อ่ะเราก็มาหาที่ ที่แม่น้ำนะครับ ซึ่งมันจะโชว์ในแผนที่นะครับ ในแผนที่เนี่ยมันจะขึ้นรูปแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรูปแท่งทองคำนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ ตามแมปทั่วไปเลยนะครับ มันก็จะอยู่ที่เป็นหนองน้ำส่วนที่เป็นรูปแบบนี้ก็คือภูเขาทองคำนะครับผมภูเขาแร่สามแบบในคลิปที่แล้วที่ผม แนะนำไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาร่อนทองกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมนี่ เสร็จแล้วผมก็จะทำการร่อนนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปสรุปตอนท้ายเลยนะครับผมว่า ในหนึ่งอันมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมนี่ โอเค ผมก็ต้องกราบขออภัยทุกคนกันด้วยนะครับ พอดีผมแลกไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ลืม กดอัดวิดีโอนะครับนี่ครับ ก็ผมใช้ร่อนไปสี่จานนะครับผมซึ่งมันก็ นี่ครับแลกทั้งเปลือกหอยทั้งอะไรนะครับ มันก็แลกเงินได้ประมาณ สองหมื่น นะครับ ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ย เห็นที่เห็นเหลืออยู่ หมื่นห้าพัน เนี่ย เพราะว่าผมเอาไปซื้อหินสองตัวนะครับ ก็คือมันเหรียญหอยพวกเนี้ย ถ้าใครมีเยอะๆก็มาซื้อที่ร้านค้านี้ได้นะครับเนี่ย เหรียญเอาไว้ลงโทเทมนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ คือสองตัวนี้แล้วก็ขวานนะครับ ซึ่งผมใช้ไป ห้าพัน แล้วนะครับผมนี่ ก็ใครมีเหรียญเยอะๆเนี่ยก็ซื้อเครื่องประดับตกแต่งบ้านได้นะครับ เอาไว้เพิ่มแต้มคะแนนบ้านนะ โอเค อันนี้ซึ่งวิธีการหาที่ร่อนทองมันก็ได้ได้จากการทำ quest นะครับผม ทำ quest รายวัน ทำ quest หมู่บ้าน ซึ่งการทำ quest หมู่บ้านก็จะได้อ่าไอ้ที่เป็นลวดทองแดงรูปเกือกม้านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายกันเลยนะครับ ว่าที่ร่อนทองหนึ่งอันเนี่ย เราสามารถทำการร่อนทองได้ก็ตามนี้เลยนะครับ ได้เศษทองมาแปด หอยมายี่สิบสองต่อหนึ่งอันนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อมูลแบบเฉลี่ยนะครับผม ซึ่งมันก็แล้วแต่ดวงบางคนอาจจะได้มากกว่านี้ ซึ่งในจำนวนนี้มันก็จะมีโคลนแล้วก็ก้อนหินนะครับ มานิดหน่อยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม แถมให้อีกนิดนะครับ ที่ร่อนทองสามารถอัปเกรดเป็นระดับสีฟ้าและสีม่วงได้นะครับ มันก็ต้องใช้วัตถุดิบในการอัปเกรดตามนี้เลยนะครับ ซึ่งผลผลิตที่ได้ก็จะได้คุ้มค่ามากกว่านะครับผมก็ลองดูกันนะครับ